สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกคนวันนี้อยู่กับพี่วาฬกับพี่ชาร์ปบอกเลยว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไม่หนักมากเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่เราบอกได้ไหมตอนนี้น่าจะบอกได้แล้วแหละ
บอกได้แล้วแหละ
เราอยู่ที่มินิเวิลด์โลตัสสาขาคำเที่ยง
อืม
เกิดอะไรขึ้นพี่ชาร์ป
ตู้หายไปเหรอ
เฮ้ยทุกคนตู้เกาหลีหายไปหมดเลยคุณจำขาหมุนได้ไหม
ตอนนี้ ขาหมุนน่าจะไม่เหมือนกันมั้ง
เมื่อกี้คุณอะเอียงขวาไปเยอะ ดีเลยไหม
ไม่
ไม่เลยเหรอตอนนี้ทุกคนเกิดข่าวใหญ่ เฮียเจ้าของร้าน
อืม
รู้ตัวแล้ว
อุ้ย
ว่าใครเป็นคนคีบ
อุ้ยอุ้ย
เออ
อ่า
และวันนี้เรามาเมื่อกี้นะผู้จัดการร้านบอกว่าเฮียได้รู้ตัวแล้วโควิดกักตุนตุ๊กตาเป็นยังไง ฮะแล้วตอนนี้
<laughs> อ่า เขาก็
ตอนนี้ก็ไม่ได้
กักตุนตู้ออกไปหน่อย
เออเขาเลยเอาตู้ออกไปเลยนะตู้ที่เราเล่นไม่ได้เขาออกไป
เออ เออ
อ่า
ตู้ที่เราเล่นได้อะไม่มีอยู่
เอาไว้ แปลกเพื่ออะไร
เออ
เออต้องขอโทษเฮียล่วงหน้าเลย
เออขอโทษครับ
อืม เดือนนี้ที่นี่นะแลกซื้อสามร้อยได้สี่ร้อย
ครับ หืม ได้ร้อยเลยเหรอ
ได้หนึ่งร้อยบาทก็คือจ่ายสามร้อยเขาจะให้สี่สิบเครดิต
อื
โปรแห่งความรักอย่างนี้รักเฮียขึ้นมาหรือยัง
ม โอ้รักเฮียคนเดียวคุณมากครับ
เออวันนี้เล่นอะไรก่อนดี
อ้าว มองอะไรน่ะอยากอยากเล่นอย่างนั้นเลยสิ
ผมอยากเล่นเต่าอ่ะ
อยากเล่นเตา
ผมจะเอาไปเป็นเพื่อนกับเต่าที่บ้านผม
อ๋อ
นี่นี่นี่ดูดูทำไมครับทุกคนเต่ามันถึงหดหัวมันต้องมีกลไกพิเศษเราอยากจะรู้ว่าถ้าเราคีบตัวที่เป็นทรง ทรงอะไรวะ
กลมแล้วกัน
อืมกลมขนาดเนี้ยแต่ว่าไม่ได้กลมตุ๊กตานะอันนี้คือกลม
อ่าฮะ
น้องเหมน้องนโมหมดเวลาแล้วค่ะ
ตุ๊กตา
หมดเวลาแล้วครับเด็กเด็กวาน
น้องเหมน้องนโมหมดเวลาแล้วค่ะ
น้องมาเล่นบ่อบอลหมดเวลา
เราเมื่อกี้ตกใจนึกว่าเขาจะพูดแบบ
น้องวานทำอะไรคะน้องวาน
น้องวานน้องชาร์ปหมดเวลาของพวกคุณแล้ว
โอ้
เฮียเรียกแล้ว ใจหายเร็วจริง
เออ
เออ อ่าโอเคครับอ่ะพี่ชาร์ปตอนนี้มันมีคนเล่นพลาดไปแล้วหนึ่งตัวถูกไหมเฮ้ย
ใช่
มันมีคนเอาไปแล้วหนึ่งตัวนี่
เออใช่ใช่
ตู้นี้เป็นจำหน่ายสินค้าออกมานะหนึ่งร้อยบาทนะใช่ไหม
เออ
เอายังไงสมมติถ้าเฮียถาม
ให้เฮียถามวะ
เฮียสมมติเฮียโทรมาสวัสดีอ่าเฮียบอก
เฮียโทรมา สวัสดีครับก่อนสิ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับมีอะไรให้รับใช้ครับ
อ่า อ่าแล้วถ้าเฮียบอกว่าทำไมมาเล่นแล้วไม่บอก
เฮียไม่ได้อยู่ <laughs> อยู่ให้ผมบอก
นะ เออทำไม
ผมไม่รู้ว่าเฮียอยู่ไหน
อ๋อเราก็ไม่รู้ว่าร้านนี้ร้านเฮีย
ใช่เราไม่รู้
มันโกหกที่
ไม่รู้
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 อ่ะเอายัง
ฮะ
เอายัง
เอา
เออมีอะไรจะสารภาพเฮียก็บอกนะ
อ่า
อ่าโอเคคีบตรงไหนคีบตรงไหน
ก็ลองตนเต็มไปเลย โอ้ย โอ้ย
เอาว่ะ เต่าตัวนี้ไม่ได้ธรรมดาว่ะพี่ซับ
ไม่ธรรมดา
เฮ้เราจะมีวิธีการคีบไหมมันดิ้นเหรอยังไงเมื่อกี้
น่าจะ balance ไม่ดี เมื่อกี้มันขยกขยก
มันพงกนะ ยากกว่าตัวสี่เหลี่ยมๆไหมตัวกลมๆ ถ้าเป็นตัวกลมแข็ง เพราะว่าปกติเนี่ย
กลมมันยากกว่าเด็สี่เหลี่ยมก็ง่ายดิมีมุม
อ่า ปกติตัวกลมนิ่มอ่ะ มันจะหนีบแล้วมันก็จะอันนี้ไปเลยลากไปเลยแต่ว่าถ้าแข็งเนี่ยคือมีโอกาสที่ตุ๊กตาจะดิ้นได้
อืม ใช่ ใช่เนี่ยดิ้นได้ดิ้นได้สูงมาก
ใช่ไหม แล้วอย่างนี้เราควรจะเล่นดีไหม
เป็นผมนะ
อืม
ขอต้องลองก่อนอะต้องลองเล่นสักเหรียญสองเหรียญดูว่ามันง่ายหรือยาก
อืม อ๋ออืม
ถ้ายากก็ขอพักก่อนไปลองตู้อื่นก่อนนิดนึงอะไรเงี้ยแล้ววนมา
อืม อ๋อลองตู้อื่นก่อน ตอนนี้เราก็กล้องก็อยู่ตรงนี้เองนะเนี่ย เนี่ย
ดีครับ
เฮ้ย เอียงอีกแล้ว เอียงอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้มอุ้ม
โอ้ หนักอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ย
กลไกมันเป็นยังไง หรือว่ามันจะต้องหงายวะ
ไม่มั่นใจเลย
เนี่ย ถ้าหงายมันจะอุ้มเต็มปะ
อืม ต้องลองดูอะ
ตอนนี้เราจะลองคีบ อ่า เขาเรียกอะไรนะ
คีบหงาย
หงายดูบ้างนะทุกคน
เอาเลย อื้อหือบดปึ๊บเราเปลี่ยนวิธีไหมไม่ต้องคีบตัวคีบห่วงไปเลย
<laughs> แล้วตู้มันเป็นขานี่นะ เอางั้นเลยเหรอ
ลองดู ลองดู
เอาลองดูลองดู เอาทุกคน
ไม่รู้อ่ะ ต้องลองอ่ะ
ถ้าคีบห่วงมันจะเป็นยังไงนะ
ได้
พร้อมนะ
หอม คีบห่วงมันไปเลย เล็งดีๆก่อน เอาเลย โอ้โห
<laughs>
ขาหนึ่งมันลอย ไม่ถึงพื้นสามขา
โอ้โห
เอามันยังไงดีวะเนี่ย
เห็นไหมมันไม่ใช่ว่าเราจะคีบได้ทุกอย่างนะ
ใช่
บางตัว pattern เราก็ไม่ถนัดนะทุกคน โอ้โห ตอนนี้นอนคู่กันเลยว่ะ ยังไงดีวะเนี่ย ตอนนี้นึกไม่ออกครับทุกคน นักคีบนี่ก็มีเหลี่ยมตันเหมือนกันนะ
มีมีมี
เหลี่ยมกลมใช่ไหมเหลี่ยมตัน
ตันเลยแหละ เกี่ยวโซ่ไปเลย
เกี่ยวโซ่เหรอ เฮ้ย
อืม
<laughs> ทำทุกวิถีทางแล้วนะฮะ
อืมยังไงเนี่ย
เออ ซึ่งตัวนี้ก็ <laughs> น่าจะเป็นโจทย์ใหม่นะ แล้วก็เป็นปัญหาของนักคีบต่อไป
อืม ใช่
เอาไหน เหลี่ยมไหนตอนนี้
คีบข้าง
คีบข้างนะ เอียงข้าง เอา
อะไรอยู่นะ โอเค ไป เข้าไม่สุดเลยอ่ะ
ถึงกับร้องกันเลยทีเดียว
อืม